สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับสายโหดมันฮากับเจ้าไข่ลาน แคทสามสองศูนย์ ดี จี สี่ ค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาตะลุยป่ากันค่ะทุกคนเนี่ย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 เริ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ยังหาทางไปไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปยังไม่ได้ก็เอ่อให้หัวหน้า เปิดทางให้ก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเรา แล้วเราก็จะได้อยู่ตะลุยกับสายโหดของเรานะคะ ทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้อยู่ที่นี่ทั้งวันแน่นอนค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าป่าใหญ่พอสมควร ใหญ่มาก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 หัวหน้าเหมาไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าเราก็จะอยู่กับหัวหน้าจรดอยู่แบบนี้แหละ อยู่ไปเรื่อยๆ เนี่ยทุกคน เนี่ยเห็นมันอันนี้ด้วยอ่ะเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย ให้บ้านเจ้าเจ้าเอิญว่ามันนี่อย่างเนี่ยอันเนี้ยมันเนี่ยคอยได้มัน โอ้ย เอามันมันนะครับ วันนี้จะเอามันมัน แต่มันมันอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่จะเอามันมันนะจ๊ะ อ้าว ว่าไง ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายก่อนหรือเปล่าจ๊ะ โอ้โห สายโหดของดิฉัน โอ้ ขอลูกหลานอ่ามาทำงานตีปลาเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเจ้าที่เจ้าทางค่ะให้ลูกหลานทำงานก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอาจจะเสียงดังโครงเคงไปเนี่ยก็ขอให้เจ้าที่เจ้าทางอย่าถืออย่าสาลูกหลานเด้อจ้าขออนุญาตเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุเอาปะลุยกันค่ะทุกคนหัวหน้าจร๊ยสายโหดลุยลงไปแล้วลุยไปก็ไปอ่ะไปถึงไหนเราไม่รู้อะแต่ที่รู้คือหนูจะตามเฮียไปค่ะเนาะหัวหน้าโน่นม้วนลูกเดียวเลยเอาม้วนย้อนแสงบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าอย่าถือสาเจ๊พึ่งนะจ๊ะทุกคนเพราะว่าก็ถือว่าเป็นยังเป็นมือใหม่อยู่เนาะว่าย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 อุ้ยมีมดแดงด้วยนะคะทุกคน อ้าว อ้าวมดโอ้ยแม่มึงโอ้ยตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวหาที่ยืนก่อน ว้าย โอ้ อ้าวนี่นะคะจากที่รกๆแบบนี้ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ตอนเย็นจะสะอาด สะอาดแค่ไหนกับเจ้าไขลานฟันปีศาจวันนี้จะมาโหดในป่าดงนี้นะคะทุกคนคะ โอ้โห แล้ว แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง ขนาดเรายังคิดไม่ออกเลยว่าจะเริ่มต้นยังไงเอ้าเริ่มต้นยังไงก็ไม่รู้อะแต่ในเมื่อหัวหน้าจรดพาลงมาแล้ว เราก็ต้องสู้ต้องลุยสิเอามดแดงก็กัดจ้ะทุกคน เอา เอา เอาเอา อึ๊บอึ๊ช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 โอ้โห มดแดงนะเมื่อกี้มีมดแดงนะดูมดแดงมดแดงมดแดงนั่นนั่นนั่นมดแดง เอา ปัดมดแดงออกปัดมดแดงออกเดี๋ยวเขาหู อ๋อ เออ นู่น เอาสิเอาสิเอาสิ อืม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เก็บให้เรียบค่ะ แต้มมีกี่แต้มวันนี้ไล่ล่าแต้มให้เรียบเลยนะคะทุกคนค่ะ โอ้โหใส่โหดเจ้าไข่ลานของเรา โหดมันหา วันนี้ไม่มีใครมาให้หาด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าสายแกล้งเรายังไม่มีใครมา มากันแค่สองคนเจ๊พึ่งกับหัวหน้าจร๊ยนี่แหละค่ะ เออ เอ้า ไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาได้ยินเสียง เดี๋ยวเขารู้ เดี๋ยวเขาก็ค่อยๆมา เนาะ ต้องมีคนมาหาเราบ้างเลยเนาะ เอฟ ซี คิดว่าป่ะหนุนหัวหน้าไปแล้ว ไป ลุย เดิน โอ้โห หัวหน้าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าวเก็บไว้ก่อน ต่อค่ะทุกคนค่ะ เอาข้าวเก็บเรียบร้อยแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวหมามาขโมยกินไม่ได้ข้าวกินแน่นอนเลยค่ะทุกคน เอา ไป ไปถึงไหน ตรงไหนแบบไหนยังไงไม่รู้อะ แต่ที่รู้หัวหน้าพาไป พาตะลุยละ โอ้โห ป่าเนี่ยเจ๊เพิ่งเคยมาเก็บไอ้นั่นนะทุกคน เก็บเห็ด เห็ดขม เห็ดยูคาเนี่ยค่ะทุกคน นี่ละปลาเห็ดยูคาคักๆเลย เพิ่นเพิ่นมาตีปลาประทานี่ โอ้โห เก่ง เก่งเนาะหาเจอ เก่งเนาะ
ฮะ
เก่งเนาะหาเจอ ใครบอกมา
มีคนมาส่ง
ใครมาส่ง
มีคนมาส่ง
อีตา
ต้าขับมอเตอร์ไซค์มาส่ง
ทักบอกมันอยู่บอกว่าให้มันเอาถุงปุ๋ยมาให้
ไปแล้ว
ฉันใส่มันเอามาใส่มัน
มันเลย
มันเทียนน่ะ เคยกินไหมมันเทียนโอ้อยู่เป็นปวกจอมปลวกเนี่ยมันเยอะๆเลย
เยอะเลย
บอก
อันนี้มาตีปลาออกเฉยๆป่ะ
ตีป้าหมดเลยจ้ะ
หมดเนี่ย หัวหน้าจร๊ยมีช็อตเด็ดครับ ตามหายากครับ อยู่ในดงในป่าในลืบ
ไปละ อ่ะ เดินไปไหนไม่รู้ ที่รู้เราจะต้องตาม ตามหัวหน้าจร๊ยไปเรื่อยๆ เนาะทุกคนเนาะ โอ้โห สุดจัดจริงๆหัวหน้าจร๊ยนี่ ฮะ เข้ามาเหมางานอยู่ในป่าในดงเลย เอ้า พาเดินก็เดินไปอะ เดินไปตรงไหนก็เดิน เนาะทุกคนเนาะ โอ้โห นู่น ไปถึงนู่นแล้ว โอ้โห เติบอยู่ คุณ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นสระ แท้ๆเลยทุกคนเอาอุ๊บโอ้ โอ้โห โอ้โห ไป ไปก่อน อ๋อ หัวหน้าจะรถอยู่ฝั่งนี้ เราก็ต้องเดิน ผ่าไปทางนี้ เพราะว่า เราต้องไปหาที่ร่มๆอยู่ ลุยป่าแล้วค่ะ วันนี้บุกป่าลูกเดียว ทั้งวัน โอ้ยนี่เดียว อืม นี่ สระนี่ด้วย เอ้า ไหนอะหัวหน้านุ่น อยู่ฝั่งนู้นนะทุกคน นู่น หัวหน้าจรอยู่นู่นค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห สุดจัดจริงๆ <laughs> โอ้ย โอ้ย ดึงดึงดึงมาดึงมา <laughs> เจ้าเจ้าเอ็กค่ะทุกคนค่ะ อ่ะจะเพิ่งหาร่มอยู่ได้แล้ว เนาะ โอ้โห บุกมาซะสุดๆเลยค่ะทุกคน อืม อ้าวไม่ได้อัดจาระบีมาเปล่านี่ ต้องให้ตาต้าไปเอากระบอกอัดจาระบีมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ นั่น ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องโทรหาตาต้าแล้วค่ะทุกคนค่ะเนาะ โอ้ยได้ยินเสียงแอดแอดออดแล้วนะ อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะเพิ่งจะโทรหาตาต้าก่อนนะคะเนาะกลัวมันจะเอ่อยิ่งแต่ลามไปเรื่อยเนาะเดี๋ยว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  ลองลองก่อนลองก่อนเบาๆนะหัวหน้าจรอยนะต่อต่อใหญ่ต่อใหญ่โอ้โห อ่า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 โอ้ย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 แบบใดเนาะแบบใดเนาะ ใจเย็นนะครับลูกพี่ใจเย็นนะครับ โอเคค่ะ สักครู่นะคะ เก้าโมง โอ้ย โอ้ยเสียงลั่นแล้ว นู่น บอกแล้วว่าต่อใหญ่ โอ้วะ คนน่ะ โอ้ยแต่พ่อมันสิบ่ได้ยินเสียงดังออดแอดจังใดคนน่ะ โอ้ เออ ปอด อ่ะ โอเคค่ะเจ๊พึ่งขอ จบคลิปเกินแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวโทรหาตาต้าก่อนค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ